ฟิลิปปินส์เงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะครับ ส่วนทางประเทศอื่นที่กำลังลดลงนะ ส่วนตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ตอนนี้วงแตกนะครับ แยกย้ายกันหมดนะครับ เจอการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อที่ดูจะสวนทางกับกับต่างประเทศกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Nay Wattanai นะครับ ที่เราจะมาคุยเรื่อง Macroeconomics กัน หรือ Geopolitics เราก็จะเจอกันอยู่ใน TikTok นะครับ หรือว่า Cryptocurrency นะครับ ก็จะมาเล่าเสริมกันฟัง วันนี้อยู่ในหัวข้อ Macroeconomics อย่างเรื่องของเงินเฟ้อฟิลิปปินส์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเงินเฟ้อถึงสูงในรอบ สิบสี่ ปีได้นะครับ ส่วนทางประเทศอื่นที่ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ต้องบอกกันว่าธนาคารกลางฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะยุติการควบคุมการเงินแหละ คือแบบว่าไม่อยากจะเพิ่ม ดอกเบี้ยไปมากกว่านี้แล้ว เพราะตอนนี้ขึ้นมากว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เพิ่มดอกเบี้ยกันมา แล้วก็ตั้งใจว่าไตรมาสสุดท้ายในเดือนมกราคมเนี่ยจะขึ้นแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็คืออีกสัก หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า สองทีอะไรเงี้ย ก็จะจบที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเริ่มผ่อนคลายนโยบายแล้วนะครับ จะได้เห็นได้ว่านโยบายของฟิลิปปินส์วิ่งขึ้นมาถึง ห้าจุดห้า เนี่ยเร็วพอสมควรนะครับ เทียบกับทางประเทศอื่นก็คือขึ้นแบบก็ก็กลางประมาณเดียวกับทางสหรัฐอเมริกาค่อนข้างอิงกันอยู่ระดับหนึ่ง เศรษฐกิจฟิลิปปินส์น่ะเขาบอกว่า คิว สาม อ่ะเติบโตดีมากเลยนะ เติบโตเติบโตเกินคาดด้วย เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสที่สามนะ โดยได้แรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคภายในประเทศนะ ก็คือมีการใช้จ่ายดีภายในประเทศของตัวเองอยู่ใน คิว สาม ในโซนนั้นนะครับ ในเดือน คิว สี่ ก็ยังมีการใช้จ่ายที่ดีอยู่เหมือนเดิมนะ บี เอส พี หรือธนาคารแบงก์ของฟิลิปปินส์เนี่ยกล่าวกับรอยเตอร์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแนวตามธนาคารสหรัฐไปเลยนะครับ ที่ดอกเบี้ยสหรัฐปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ฟิลิปปินส์ขึ้นมา ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไล่เลี่ยกันขึ้นแบบว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับ คือทางฟิลิปปินส์ก็ขึ้นแบบขี่กับทางสหรัฐอเมริกามาตลอดนะครับ มันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวโยงกับทางสหรัฐอเมริกาอย่างเรื่องเอ่อมีฐานทัพอเมริกามีการค้ากับอเมริกาค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ การคงนโยบายของทางธนาคารค่อนข้างอิงไปทางอเมริกาค่อนข้างบ่อยสูงเลยมาตั้งตั้งนานแล้วไม่ใช่บ่อยอะคือตั้งนานแล้วคือจะต่ำกว่าหรือมากกว่าอเมริกานิดๆหน่อยๆนะครับแบบวิ่งขี่กันไปอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะครับเดือนธันวาคมอะทางคุณฟิลิป มีดาราคุณมีมีเดลาเมดาลาเนี่ยฟิลิปเมดาลาเนี่ยคือแสดงความโล่งใจนะที่ว่าเอ้ยสหรัฐแนวโน้มดีนะตัวเลข ซี พี ไอ เงินเฟ้ออะไรออกมาเหลือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเขาก็เลยออกมาแสดงว่าเอ้ยอาจจะมีการลดลงของอัตราดอกเบี้ยบ้างนะครับเพราะว่า ซี พี ไอ ของทางสหรัฐอะ inflation rate เนี่ยลงมาเหลือ หกจุดห้า เองลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแสดงความน่าสนใจในช่วงธันวาเนี่ยก็ เรียกว่าต่ำลงมาตลอดนะครับก็เลยเอ้ยค่อนข้างแบบลดความกังวลได้บ้างระดับหนึ่งแต่ว่าเกินคาดนึกว่าประเทศตัวเองจะลดตามนะครับกลายเป็นว่าอัตราเงินเฟ้อฟิลิปปินส์ดันแตะสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีที่ขึ้นมาถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมนะครับก็ดันขึ้นมาอีกแล้วนะตอนแรกก็ ค่อนข้างก้ำๆกึ่งๆแล้วในช่วง คิว สาม ว่าไม่อาจเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงธันวาเนี่ยเริ่มก้ำๆกึ่งๆแล้วว่าอาจจะเจริญรอยตามสหรัฐอเมริกาได้นะครับกะว่ากราฟเราเนี่ย พีคสุดละกะว่าเตรียมลงแล้วนะครับกลายเป็นว่ามกราคมเนี่ยเปิดมา แปดจุดเจ็ด นะครับทะลุไปอีกทีนึงนะครับกลายเป็นว่าสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะจากที่ตอนแรกก็ขึ้นเร็วแล้วนะใน แปดจุดหนึ่ง ในเดือนธันวาคมนะครับทางคุณเดนนิสมาปาเนี่ยนักสถิติแห่งชาติกล่าวว่าเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นเร็วนะ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเร็วสุดในช่วงพฤศจิกาปี สองพันแปด นะช่วงนั้นนะเงินเฟ้อฟิลิปปินส์ขึ้นเร็วนะครับแล้วตอนนี้นี่ใกล้เคียงนะความเร็วในการขึ้นมาของเงินเฟ้อเนี่ยเกือบจะแตะปี สองพันแปด อยู่แล้วนะครับว่าค่อนข้างกังวลนะเงินเฟ้อขึ้นเร็วเนี่ยเนื่องมาจากเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องของค่าเช่าที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นนะค่าไฟฟ้าค่าน้ำแล้วก็ราคาผักไข่ผลไม้ถั่วนะครับก็ขึ้นตามไปด้วยแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำนะก็เลยทำให้ของพวกนี้เพิ่มแต่ว่า ทางอุปทานอ่ะมันมันลดไงแต่ว่าทางอุปสงค์อ่ะมันยังมีแรงหนุนในการซื้ออยู่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเออเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งนะแต่ว่าตัวอุปทานทางการเกษตรมันตกต่ำราคาพลังงานมันสูงนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โห เร่งการจับจ่ายใช้สอยนะครับกลายเป็นว่าเร่งเข้าไปอีกนะตัวเลขออกมาก็คือพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเพิ่มไป สี่จุดสอง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อาหารที่พักเพิ่ม เจ็ดจุดหก นะครับแล้วการดูแลส่วนตัวเพิ่ม ห้าจุดหก นะถ้าใครดูตามนี้นะครับ เจ็ดจุดหก ห้าจุดหก นะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สี่จุดศูนย์สอง จากตอนแรกก็ไม่ได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะ food food เนี่ยตรงนี้เป็นตัว food นะครับแล้วก็สีแดงเป็นตัว housing นะราคาบ้านนะครับอันนี้เป็นราคาค่า transport transport ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรมากขนาดนั้นนะส่วนสีฟ้าๆเนี่ย restaurant เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้สร้างแรงแรงกดดันให้ทางธนาคารกลางฟิลิปปินส์พอสมควรเพราะว่าผู้ว่าบอกว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยมากกว่านี้เงินเปโซมันจะแข็งแกร่งแข็งแข็งไม่ใช่แข็งแกร่งเขาเรียกมีค่าสูงทำให้แบบการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเพราะว่าเงินเราแข็งไงเขามาแลกเป็นเงินประเทศเรามันก็ไม่คุ้มใช่ไหมมันก็เลยจะแบบทำให้เศรษฐกิจมันฝืดนะครับถ้าเงินแบบว่ามันแข็งเกินไปนะมันจะไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะฟิลิปปินส์ส่งออกมูลค่า เจ็ดสิบเก้าจุดห้า พันล้านนะครับนำเข้า เก้าสิบจุดเจ็ด พันล้านจะเห็นว่านำเข้ามากกว่านะมันขาดดุลการค้ามาตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ top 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 เลยที่นำเข้าส่งออกนะก็เป็นพวกจีน Japan ฮ่องกงแล้วก็ United States นะครับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อมเกี่ยวข้อมเกี่ยวมากับทางจีนอยู่พอสมควรก็คือค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับสินค้าหลักๆก็พวกอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สีฟ้าๆเนี่ยอะไรอะ machinery อ่าโอเคพวก machine นะครับ อะไรพวกนี้นะที่เป็นส่วนประกอบหลักๆนะครับตอนนี้ก็ดอลลาร์เปโซก็เริ่มอ่อนค่านะเพราะว่าเปโซเพิ่มขึ้นนะครับห้าสิบห้าเปโซแลกได้แค่หนึ่งดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการลดลงอยู่นะตัวเปโซก็เลยอ่อนอ่อนค่าลงพอพูดว่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าไม่มีแรงหนุนในการซื้อเปโซหรออันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันอะฟิลิปปินส์ขาดดุลการค้านะในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเลขออกมาขาดดุล สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาคมนะครับสูงสุดในรอบสามเดือนนะก็ยังมีเรื่องของการขาดดุลการค้าอยู่นำเข้ามากกว่าส่งออกนะครับก็ ยังมีตังอยู่นะยังไม่นับเรื่องของความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์ที่แบบเป็นฐานทัพสหรัฐบ้างหรือว่ามีการบินไปเยี่ยมจีนบ้างอะไรนี่นะครับโอ้โหสหรัฐก็อยากตั้งฐานทัพที่ฟิลิปปินส์เพื่อต่อต้านไต้หวันกับโซนทะเลจีนใต้นะครับก็มีคาบเกี่ยวกันอยู่บ่อยนะลงทุนในโครงสร้างทางฟิลิปปินส์เยอะนะครับสหรัฐนะอัตราเงินเฟ้อของฟิลิปปินส์สูงกว่าที่คาดการไว้ทำให้โอกาสการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเอ่ออย่างคุณแบงโก้เซ็นทรัลริงเนี่ยก็ยังบอกว่าคาดการณ์ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนมกราจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดสาม นะตอนแรกที่เขาคาดการณ์ไว้นะแต่ว่ามันเกินคาดไปนะทะลุไปถึง แปดจุดเจ็ด เลยยังไม่ตอนนี้ทางแบงค์แบงค์ของฟิลิปปินส์เนี่ยแบงค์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 เนี่ยแบงโกเดอะแบงโกเซ็นทรัลอ่า เอ็น จี ฟิลิปปินส์เนสอันนี้อันนี้คือตัวชื่อแบงค์นะครับตัวที่ตัวชื่อแบงค์นะแบงโก้ไม่ใช่คุณแบงโก้นะแบงโก้อันนี้มีแนวโน้มว่าตอนแรกเขาคาดการณ์ว่าตัวแบงค์อะคาดการณ์ว่า เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแนวโน้มอะพุ่งมา แปดจุดเจ็ด เลยนะครับกำลังคิดอยู่ว่าเอ่อตอนแรกก็ต้องคุยกันเรื่องแบบแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่สหรัฐอะเพิ่มขึ้นมาครั้งล่าสุดอะยี่สิบห้า จุดนะแต่ตอนนี้ต้องเริ่มคิดแล้วว่าโอ้โหเงินเฟ้อไม่ลดเลยเราจะไป ยี่สิบห้า จุดตามสหรัฐดีไหมนะครับทางผู้ว่าธนาคาร บี เอส พี เนี่ยยังออกมาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายของเขาก็ยังอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ยัง แปดจุดเจ็ด นะครับไม่แน่จะคุมได้หรือเปล่านะตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ตอนนี้วงแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อมาเคาะประตูบ้านซ้ำนะครับเพราะว่าตอนแรกก็เริ่มจะ bullish กันอยู่พอสมควรนะครับแต่พออัตราเงินเฟ้อเคาะประตูบ้านเท่านั้นแหละ มีอาการแบบ เพดานติดเพดานบินแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะวิ่งแกว่งอยู่แถวนี้ถ้าเงินเฟ้อยังแก้ไม่ได้นะก็คงดูสถานการณ์กันอยู่นะครับทางคุณ เอ่อเลยาสเนี่ยนอเรยาสเนี่ยผู้ช่วยบริหารเงิน หนึ่งจุดแปดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์เนี่ยเขาบอกว่าเฟดและธนาคารกลางในประเทศฟิลิปปินส์ของเขาเนี่ยคิดว่าอัตราเงินเฟ้อจะยังคงอยู่นะยังไม่ได้ไปแบบถาวรนะครับเขาก็ มองว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยยังไงก็ยังเหนื่อยแต่ว่าครึ่งหลังอาจจะมีโอกาสนะครับเขาก็มองที่ดัชนีของทางฟิลิปปินส์นะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย จุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้มันอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับของ Bloomberg นะ อีก พัน จุดเลยก็ค่อนข้างเยอะนะครับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์เนี่ยที่เพิ่งขึ้นตำแหน่งมาก็เป็นเรื่องบอกน่าเศร้าเหมือนกันที่อัตราเงินเฟ้อยังพุ่งนะครับแต่ว่าอาจจะผ่อนคลายขึ้นด้วยต้นทุนเชื้อเพลิงแล้วก็สินค้าเกษตรที่นำเข้าที่มาเริ่มลดลงนะครับก็อาจจะพอช่วยพยุงเศรษฐกิจภายในประเทศได้นะครับดูเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องคิดหนักหน่อยนะเพราะว่าเอเชียบางประเทศนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วนะอ่ะสมมุติที่ไทยละกันอย่าง South Korea ห้าเป็น ห้าจุดสอง อันนี้ยังเพิ่มนะครับไทยแลนด์ ห้าจุดแปดเก้า ลดเป็น ห้าจุดศูนย์สอง นะครับประเทศอื่นไม่ได้ดีดเยอะนะเวียดนาม สี่จุดห้าห้า เป็น สี่จุดแปดเก้า อ้าวก็ยังขึ้นนี่นะ ภูฏาน สี่จุดห้าเก้า เหลือ สี่จุดสี่สี่ นะครับแต่ว่าทุกคนจะขึ้นนิดๆหน่อยๆไม่ได้ดีดเยอะนะครับแต่เวียดนามอ่ะโอเคสูงหน่อยนะครับบางประเทศก็ ดีดขึ้นไปเยอะนะครับอาหรับอันนี้ไปเยอะนะครับบางประเทศก็ยัง อีสต์ ติมอร์นะครับลงมานะสิงคโปร์ หกจุดเจ็ด หรือ หกจุดห้า นะครับก็ ค่อนข้างบางประเทศเริ่มค่อนข้างคุมได้แล้วแต่ฟิลิปปินส์ยัง all time high อยู่นะครับตอนนี้ไทยก็ได้ประโยชน์จากการที่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเหมือนกันเงินบาทก็มีแนวโน้มแข็งค่านะครับถึงจะมีอ่อนบ้างเพราะว่าสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยหรือว่ามีเรื่องของความไม่พอใจทางเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์บ้างก็ต้องดูกันยาวๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟิลิปปินส์เงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะครับส่วนทางประเทศอื่นที่พอจะลดลงอยู่บ้างตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ตอนนี้วงวงแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องมาลุ้นว่าถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยอีกนี่ เก็บเงินเปโซดีกว่านะครับดอกเบี้ยสูงดีนะครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับอยู่ในช่องวันนี้คุยกันในเรื่องของช่อง Nay Wattanai ในเรื่อง Macroeconomics นะครับถ้ามีเรื่อง Geopolitics อะไรก็จะมาเล่าเสริมให้ฟังนะครับหรือว่า Cryptocurrency อะไรก็จะมาเล่าให้ฟังในโซนช่องนี้บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าวันอื่นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ